พบกับการแสดง สามสิบ ยังแจ๋วของโรงเรียนบ้านนาชุมแสงอีกครั้งครับ
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลนาชุมแสงทุกผู้ทุกคนนะครับ มื้อนี้มามวนมายาวน้ำกันนะครับ เฮ้ยเฮ้ย โยโย พอทราบอายุควันตาน้องเอ๋ยที่มานั่งทำตา น้องอายุสามสิบ สามสิบทำไมยังสวย แม่เด็กยังตึงตึงตังน้องเอ๋ยขาวจังขาวดังอโมย ยิ้มยังหวานไปด้วยมาป่วยยังมองตาแป๋ว โทใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว สามสิบยังแจ๋วกระแจ๋วเสียจนหน้าดี แม่มะพร้าวเนื้อมัน โอ้แม่แก้มสองยิ้ม สามสิบดูสิยังสวย คุณน่ะแอลเพิ่นเด้อ โอ้ใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว สามสิบยังแจ๋ว กระแจ๋วเสียจนหน้าดี แม่มะพร้าวเนื้อบาง แม่แก้มสอง สามสิบ ดูสิยังสวยห้าสิบดูสิยังสวย หกสิบดูสิยังสวย ดูสิยังสวยเจ็ด ดูสิยังสวย
การแสดงชุดต่อไปเตรียมเลยนะครับ
คนนี้และตรงใครไม่ว่าคนไหนในสูงเธอก็คนนี้อยากจองไว้ไม่อยากให้ใครมาพบเจ รวบรวมความกล้าจะเข้าไปคุยกับคนนี้ เธอบอกมาว่าเธอไม่ชอบคนทรงนี้ ทรงยัง bad sad ยัง boy เธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy ทรงยัง bad sad ยัง boy เธอไม่รักฉันก็ต้องร้องไห้เธอเป็นหนุ่ม ทรงยัง bad sad ยัง boy ปล่อยใจไปให้ลุง good boy เออเออหน่อยให้
ใครไม่เต้นไม่ให้รางวัล
โอเคโอเค
ทุกคนต้องเต้น เราจะมาเต้นไปด้วยกันอ้าวเต้น
ชนะใจเธอทำไม
อ่าขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะเยี่ยมมากค่ะ
ใช่
ข้างล่างชูมือข้างล่างชูมือหน่อยข้างล่าง
Ada sakit hati ini.
อ่ะข้างล่างว่ายังไงข้างล่าง ขยับหน่อยข้างล่าง อ้าว
ร้านสีจันนะคะ มอบรางวัลเงินสดห้าร้อยบาทนะคะ แล้วก็ยังมอบรถจักรยานนะคะ เป็นสกูตเตอร์หนึ่งคันนะคะ อันที่สองนะคะก็จะเป็นน้ำดื่มอุดมทิพย์นะคะ มอบขนมและของรางวัลมา หนึ่งพัน บาทค่ะท่านที่สามนะคะก็คือท่านสบตสมชัยหมั่นมีนะคะ มอบกระปุกออมสินสิบอันขนมสิบแพ็คนะคะ ท่านรองอุราลำเพยพลนะคะ มอบขนมมาสามร้อยบาท ร้านโชควิรัตนะคะ ใจดีใจดีค่ะ เสียมืดใจดีค่ะ ร้านโชควิรัตมอบจักรยานหนึ่งคันค่ะสวดๆนะคะ เพราะว่าเราจะเอาไว้จับรางวัลใหญ่ช่วงท้ายนะคะ อีพออีเมียจะฝ้าวหนีเพิ่งไหนเด้อจะฝ้าวถ้าฟังว่า น้องๆท่านใดเสื้อจักรยานนะจ๊ะเด้อต่อลำดับต่อไปนะคะก็จะเป็นร้านนิยมไทยนะคะ ขนมสามสิบแพ็คค่ะ ร้านแสงเจริญนมเปรี้ยวสองลังนะคะ ร้านไทยเครื่องเย็นนะคะ ขนมสิบสองแพ็คนะคะ แล้วก็หอจกวิทยวัฒน์มั่นคงค่ะ เงินสด หนึ่งพัน บาท แล้วก็ขนมด้วยนะคะธกสภูเวียงค่ะ น้ำดื่มสิบแพ็คนะคะ แล้วก็ออมสินสิบอันค่ะ ร้านจอเจริญพันธ์ขนมปี๊บใหญ่หนึ่งอันกระปุกออมสินสามสิบอันธกสทธนาคารออมสินภูเวียงค่ะ ขนมสามแพ็คขนมหนึ่งปี๊บนะคะกระปุกออมสินสิบอัน ร้านณัฐพลโอเอนะคะ กระปุกออมสินประมาณสี่สิบชิ้นนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะรอน้องๆอีก ประมาณสามสิบคนนะคะ พี่ๆฝั่งนี้ น้องๆอีกสามสิบคนนะคะ จัดจัดให้ด้วยนะคะ พี่ออฟค่ะ สามสิบคนค่ะมามาเช็คให้ด้วยนะคะ สามสิบคนเรียงคิวไว้เลยแต่อย่าเพิ่งขึ้นมานะเรียงไว้ก่อนนะเพราะว่าให้น้องฝั่งนี้ไปหมดก่อนนะคะต่อมาค่ะร้าน เอ็ม ที Solar Cell นะคะ หรือต้องเติ้ลเมนชั่นนะคะอยู่ที่จังหวัดเลยนะคะมอบตุ๊กตาให้มาสองโหลตัวใหญ่ๆนะคะร้านณดลแฟชั่นกรุ๊ปนะคะหจกณดลแฟชั่นกรุ๊ปนะคะ ลูกซ้ายอีเมอรพิษยอดม้านะคะมอบของขวัญม้าให้โอ้ยหลังบักไงค่ะสองหลังบักไงของขวัญของเล่นอีกสามสิบชิ้นค่ะและต่อไปค่ะพ่อใหญ่อดุลแสงสุวรรณค่ะ ก็ขนมหนึ่งลังค่ะผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่นะคะแล้วก็ผู้ใหญ่ปิ่นน้องบัวขนมแปดแพ็คค่ะแล้วก็กศนตำบลนาชุมแสงนะคะขนมห้าแพ็คค่ะเมื่อพร้อมแล้วเด็กๆขึ้นเวทีได้ค่ะสามสิบท่านค่ะสามสิบคนฝั่งละสิบห้าคนค่ะ
ขออนุญาตประกาศนะครับ กระเป๋า อ่า โอเค เรียบร้อย
ค่ะต่อไปค่ะ คุณเกียรติพลนะคะ ขนมหกแพ็คค่ะร้านหจกแอดไว้ภูเวียงนะคะ ขนมสี่แพ็คค่ะร้านเยาลอตเตอรี่นะคะ ขนมเปรี้ยวสี่โลค่ะหจกวีอาขอนแก่นนะคะ ขนมสิบสี่แพ็คค่ะ รองอุลาลำเพยพลขนมห้าแพ็คค่ะ แล้วก็สบตพิญญาอภิยรักษ์หมู่หกนะคะ ขนมสี่แพ็คค่ะ บริษัทไลท์กรุ๊ปบริษัทยักษ์ใหญ่ใจดีของเรานะคะ ก็ได้มอบมาโกโก้หนึ่งห่อใหญ่นะคะห้าสิบแพ็คด้วยกันค่ะ แล้วก็ไร่มันธนานะคะ พอเผือกพอเผือกบ้านห้องบ้านหนองลำพุงเนี่ยค่ะ มอบขนมสามลังค่ะ แล้วก็นมห้าแพ็คใหญ่ แล้วก็รางวัลเด็กอีก หนึ่งพัน บาทค่ะขอเสียงตบมือนะค่ะ โอ้โห อีแม่เขาแบบว่าใจดีมากเลย เพลงต่อไปนะคะ คีย์เพลงไว้เลยนะคะ ทรงอย่างแบดค่ะ แซดอย่างบอยค่ะ ต่อมาค่ะ คุณอาริยาสมขาวนะคะ น้ำหวานหนึ่งลังใหญ่ค่ะ แล้วก็ร้านเย็นชาคาเฟ่ค่ะ เมื่อท่านคิดไม่ออกว่าจะไปกินกาแฟที่ไหนอร่อยนะคะ
มาเด้อรอบสุดท้ายเราพี่น้อง
ขอเชิญที่หน้าอบตของเราค่ะ มีร้านชาเย็นแซ่บแซ่บกินยำมื้อเช้าแซ่บฮอดยำมื้อแลงกินยำมื้อแลงแซ่บยำมื้อเช้าค่ะ แก้วละสามสิบบาทสี่สิบบาทค่ะแซ่บแซ่บเพิ่นมอบมา ขนมสองโหลค่ะพี่น้องจ๋าพร้อมไปจ้าป้าด
อ่าทำท่านี้แล้ว love love ชูสองก็ชูมือขึ้นนี่นี่ดูนี่ดูนี่ นี่เร็ว
ย่อ แอบไปกดไลค์ใน story
สว ย ยกทุกคนแล้วยกทุกคน
เธอฉันดูดีและฉันเลย go อยากจะรู้เธอชอบคนแบบไหน พอจะครองใจเธอได้ไหมอ๋อก็คนนี้น่ะตรง
ข้างหลังยกด้วยข้างหลังยกด้วย ข้างหลังยกด้วย
type ไม่ว่าคนไหนไม่สู้เธอก็คนนี้อยากจองไว้ไม่อยากให้ใครมาพบเจอ
ยกไว้ยกไว้ข้างหลังยกเร็ว
รวบรวมความกล้าทักเข้าไปคุยอย่าง
จะถ่ายรูปมาสวยลูก
friendly อ๋อแต่เธอตอบมาว่าเธอไม่ชอบคนทรงนี้ ทรงยัง bad sad ยัง boy เธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy ทรงยัง bad sad ยัง boy เธอไม่รักฉันก็คงต้องปล่อยจบพอหนุ่ม bad ทรงยัง bad sad ยัง boy ปล่อยเธอไปกับไอ้หนุ่ม good boy เตอะเตอะหน่อยให้ได้ให้ได้ให้ได้แคว
วิ่งวิ่งดีๆ
เยอะเยอะหน่อยวิ่งนี่วิ่งนี่วิ่งนี่เอกล้ากล้าหน่อย no matter what they what they say เอาชนะใจเธอทำไมมันยากจังก็คนนี้น่ะตรง
ช่วงช้าๆเนี่ยยกมือแล้ว
type ไม่ว่าคนไหนไม่สู้เธอก็คนนี้อยากจองไว้ไม่อยากให้ใครมาพบเจอ รวบรวมความกล้าทักเข้าไปคุยอย่าง friendly อ๋อแต่เธอตอบมาว่าเธอไม่ชอบคนทรงนี้ ทรงยัง bad sad ยัง boy เธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy ทรงยัง bad sad ยัง เธอไม่รักฉันก็คงต้องไปเธอคนหนึ่ง ส่งยังแบดแซดยังบอยเธอใจไปก็ไปนุ่มเกินไป
ดาวพลูโตฉันอยู่ที่ดาวพลูโต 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 ดาวพลูโตฉันอยู่ที่ดาวพลูโต
เออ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 เอาเต้นข้างหน้ามาเลยเต้นข้างหน้า เอาเต้นข้างหน้าเต้นหน่อยเต้นข้างหน้า เออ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  ดาวพลูโต ดาวพลูโตฉันอยู่ที่ดาวพลูโต ดาวพลูโตฉันอยู่ที่ดาวพลูโต ดาวพลูโตฉันอยู่ที่ดาวพลูโต
ย้ายสายเอวมันหน่อยเร็ว เออ มีเท่าไหร่ใส่ให้หมดลูก มีวันเด็กปีละครั้งลูกใส่ไปเลย
ดาวพลูโตฉันอยู่ที่ดาวพลูโต ดาวพลูโตฉันอยู่ที่ดาวพลูโต
ชื่ออะไรชื่ออะไรเด็กชายอะไร มามาขึ้นบนเวทีมาก่อน
ชื่อจิตรมานมนตรี
<laughs> เป็นลูกของคุณแม่อะไรคะลูกคุณแม่ชื่ออะไรคะ
แม่กิ่ง
คุณแม่กิ่งสอนอยู่โรงเรียนไหนคะลูก
โรงเรียน บ้านบ้านหัวฝายครับ
โรงเรียนบ้านหัวฝายค่ะ ท่านนายกคะมอบรางวัลเลยค่ะน้องยี่หว่า ไม่มี อุทิศหอมคำมีไหมคะ ท่านนายกคะแจกแจกเลยดีไหมคะ
อ่านเลยเนี่ยเนี่ยกำลังรออยู่
พี่ลาวันมาศวิเศษอยู่ไหมคะ ดวงพรดอนชุม ไม่อยู่ค่ะ เปรมสุดาอยู่ไหมคะ
เปรมสุดาชื่อเล่นด้วย
เปรมสุดาสีเหลืองค่ะ
จิราภา จิราภายมรัตน์น้องแบม น้องแบมอยู่ค่ะน้องแบมอยู่ค่ะมาเลยค่ะมาเลยค่ะลูกอุ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วค่ะ
น้องภูผาสอนเวียงค่ะน้องก้าว
ได้ไปแล้วค่ะหนึ่งพันบาทค่ะ
ภูผา
สวดสวดค่ะ ว้าวบอกแล้วว่ามีรางวัลใหญ่ วัชราพรดอนน้ำขาวมีไหมคะกุดน้ำใส วัชราพรดอนน้ำขาวไม่มีค่ะ
น้องพริกค่ะน้องพริก ภู
พันนิชาเนืองชมพูมีไหมคะ ไม่มี อัญญาคงนามน้องอัญญามีไหมคะ ไม่มี ณัฐวุฒิโยมรัตน์มีไหมคะน้องบอล
อยู่ถ้าลง
ไม่มี
ครบหมดครับ
นัชชานันสายแก้ว เปรมสุดามีไหมคะมาค่ะลูกน้องอูฟูมีไหมคะ ไม่มี ดัสกรสอนชเดชมีไหมคะ น้องการ์ตูนกุดน้ำใสไม่มี นัทวราลีพินโยขวัญน้องเฟิร์นมีไหมลูก มีค่ะขึ้นมาเลยค่ะลูกเย้ น้องอะไรลูก
น้องลินมี่มีไหมคะ น้องลินมี่
น้องอะไรคะพี่ น้องลินน้องลินมี่บุษกรค่ะ บุษกรชูติธร มีไหม
กลับแล้ว
น้องเก่งน้องเก่งเมื่อกี้ชื่ออะไรนะ
อะไรนะ
ซื้อยังก็ลูกอุทิศหอมคำ อ๋อเราอ่านผ่านไปแล้วเมื่อกี้เนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอีกอีกรางวัล
อีกรางวัลหนึ่งนะคะนายกบอกว่า หนึ่งพัน บาทสุดท้าย หนึ่งพัน บาท นายกจกออกมาอีกแล้วค่ะแบงค์ยี่สิบค่ะ ปากกาสิทธิ์ปากกาสิทธิ์ศรีลาอ่อนมีไหมคะเย้ คนสุดท้ายเพื่อนได้ยี่หลีเว้ยเอ้ยนอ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 
ครับอยู่ชั้นปไหนครับ
ปสองครับ
โรงเรียนอะไรครับ
โรงเรียนบ้านหนองภูบูแสงครับ
ครับลูกคุณแม่อะไรครับ
คุณแม่หมอจักร
เอ่อชื่อนามสกุลครับ
ไม่รู้
เอาเรียนเรียนเรียนคุณแม่มารายงานตัวหน่อยครับบอกไม่รู้จักชื่อนามสกุลจริง
ไหนไหนคุณแม่ยกมือหน่อยค่ะคุณคุณแม่มาไหม โอ้
คุณพ่อชื่ออะไรครับ
โอ้คุณแม่อยู่ชลบุรีคุณพ่อชื่ออะไรลูก
คุณพ่อชื่อพ่อจักร
เออชัดๆให้หายหอบก่อน
คุณพ่อ ชื่ออย่างลูก รู้จักโอเค นายกมอบเลยค่ะ
ท่านผอชื่ออะไรครับ
พอ
ผอโรงเรียนชื่ออะไรลูกชื่อว่าจังได
ไวรัสวิไลปาน
โอเค เยี่ยม
ขอบคุณครับ ขอบคุณเด็กๆทุกท่านครับแล้วก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่กระทั่ง ผู้บริหารสถานศึกษาขอบคุณมากเลยครับที่ ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีแล้วก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยอย่างดีก็หวังว่าปีหน้าจะได้พบเจอกัน แบบนี้อีกแล้วก็มีความสุขแล้วก็ความสนุกแล้วก็การเรียนรู้ของเด็กๆขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณนายกวิรพันธ์ปทุมบุญค่ะขอบคุณตบมือสวดค่ะ น้องๆค่ะด้านหน้าเวทีได้ค่ะเราจะทำงานด้วยกันค่ะ หน้าเวทีเลยลูกหน้าเวทีเลยค่ะ หน้าเวทีเลยค่ะ เออ
จีบเธอมาสักพักก็ยังไม่เห็นจะสนใจ เธอบอกว่าคำมันห่วย ได้ยินแล้วมันจะป่วย เอาไงกันดีล่ะครับเธอไม่ประทับหัวใจ
ตาอองตาอองแถวหน้าเลยเจ้าอ่ะ
ไม่รู้จะทำไงต่อ ให้เราไม่รู้ไม่หลอกอยากโทรศัพท์ไปหาตะโกนเธอทำเป็น missed call ทักไลน์ก็ไม่เคยอ่านเข้าใจว่าเธอรำคาญ
เธอ ขอกราบเรียนเชิญคุณครูทั้งสี่ท่านนะคะ
สภาพหน้าตายังชมเธอคงไม่หันมามอง
อกหักดังปก
คุณครูคะ มาค่ะ มาค่ะ มา
ที่เรานั้นคุยไม่ได้อะไรขึ้นมาเป็นตัวตลกให้เธอตลอดทำไมเธอถึงด้านชา
มาสี่ท่าน
ใจเอ้ยทนไม่ไหว บอกอารมณ์ก็เธอยิ้มแก้มตุยพอใจแล้วที่เธอไม่คุยคงเพราะไม่ถูกชะตามันเล่นตลกให้เธอตลอดทำไมเราเสียเวลาเธอแก้มเป็นมาตามันลงคอ คนไม่ชอบ
ทำไงก็ไม่ใช่จะพูดอะไรก็ไม่เข้าตา
ถ้า ถ้ามาเราให้หนึ่งลังนะคะ
ไร
ถ้ามาเราให้โรงเรียนละหนึ่งลัง ถ้ามาให้หนึ่งลังค่ะ
คนไม่ชอบทำไงก็ไม่ใช่จะทำอะไรก็ลบตาเธอไม่ชอบทำไรก็ไม่ได้หมดสิทธิ์จะไปครอบครองเธอมา
ผู้ปกครองต้องเงิน ผู้ปกครองต้องขึ้นมาเต้นกับเด็กนะครับ
เล่นไปก็ไม่สนุกเล่นมุกก็ดูเสลอเธอเอาจนหน้าฉันเวอมันตกท้องช้างข้างเมนแล้วเธอก็เงียบสนิทเสียงแอร์ก็ดังสนั่นไม่รู้ทำไมตัวฉันถึงอยากจะรักแค่เธอไม่รู้จะทำไงต่อให้เรามันรู้ไม่หลอกอยากโทรศัพท์ไปหาก็กลัวเธอทำเป็น
ต่อด้วยเพลงอะไรครับ
missed call ทักไลน์ก็ไม่เคยอ่านเข้าใจว่าเธอรำคาญสภาพหน้าตาอย่างฉันเธอคงไม่หันมามอง ดังบอกอารมณ์ก็เธอยิ้มแก้มตุยกับการที่เรานั้นคุยไม่ได้อะไรขึ้นมาเป็นตัวตลกให้เธอตลอดทำไมเธอถึงด้านชา ใจเอ้ยทนไม่ไหว บอกอารมณ์ก็เธอยิ้มแก้มตุยเข้าใจแล้วที่เธอไม่คุยคงเพราะไม่ถูกชะตามันเล่นตลกให้เธอตลอดทำไมเราเสียเวลาเธอแก้มขึ้นมาตามันลงคอ คนไม่ชอบทำไงก็ไม่ใช่จะพูดอะไรก็ไม่เข้าตาเธอไม่ชอบทำไรก็ไม่ได้มีสิทธิ์อะไรให้เธอมองมา คนไม่ชอบทำไงก็ไม่ใช่จะทำอะไรก็ลกลูกตาเธอไม่ชอบทำไรก็ไม่ได้หมดสิทธิ์จะไปครอบครองเธอมา คนไม่ชอบทำ
อ่ะรอบสุดท้ายแล้วเร็วโยกกันหน่อย
อะไรก็ไม่เข้าตาเธอไม่ชอบทำไรก็ไม่ได้มีสิทธิ์อะไรให้เธอมองมา
เยอะเยอะ พอแล้วครับอ่ะสองเสียงปรบมือด้วยนะครับ พอแล้วครับ